คิดสร้างสรรค์อย่างแท้จริง ข้าวแช่มีต้นกำเนิดมาจากมอญ ซึ่งมีวัฒนธรรมกินข้าวแช่ในช่วงหน้าร้อน เพื่อช่วยผ่อนคลายร้อนและก็ทำให้สดชื่น เมื่อชาวมอญอพยพเข้ามาในไทย ข้าวแช่ก็เดินทางเข้าสู่ครัวไทย โดยเฉพาะในสมัยรัชกาลที่สี่ ที่ชาววังรับเข้ามาแล้ว แบบเต็มสูตร แต่ตอนหลังก็มาปรับสูตรใหม่ ใส่ความประณีตเข้าไปแบบสุดขีดเลยค่ะ ข้าวแช่ชาววังต้องใช้น้ำลอยดอกไม้หอมๆ เช่นดอกมะลิ ดอกกระดังงา น้ำก็ต้องใสแจ๋ว หอมละมุน ส่วนข้าวก็ต้องหุงสุกพอดี ล้างให้เม็ดใสจนเหมือนผ่านสปามาเลย เสิร์ฟใส่ถ้วยสวยๆ เย็นๆ เหมือนหลุดมาจาก presentation ของร้านหรูๆ แต่แต่แต่ก็ยังไม่พอนะคะ เครื่องเคียงก็จัดเต็ม มีทั้งลูกกะปิ ทอดกลมๆหอมๆ เหมือนลูกชิ้นติดกลิ่นทะเล มีพริกหยวกยัดไส้ทอด ไชโป๊ผัดหวาน หมูฝอย และอื่นๆอีกมากมาย เรียกว่ากินข้าวแช่ทีหนึ่งเหมือนผ่านคอร์สอาหารชุดย่อมๆ ที่สำคัญนะคะ ข้าวแช่ก็ยังเป็นอาหารที่แสดงถึงความใส่ใจในรายละเอียดของคนไทยสมัยก่อนๆ ที่ไม่ใช่แค่จะทำอาหารให้พวกเรากินอิ่ม แต่ยังใส่ใจ